แล้วก็มีขันธ์หนึ่งอะไรวิญญาณขันธ์ วิญญาณขันธ์เนี่ยเราก็ยึดมั่นถือมั่น วิญญาณคือการรู้แจ้ง รู้แจ้งในอารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย
ในโลกมีแต่ความไม่แน่นอน เราต้องอยู่กับสิ่งที่ไม่แน่นอนตลอดเวลา มีสุขมีทุกข์ หมุนไปเรื่อยๆโลกไม่หยุดนิ่ง หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนะไหวใจเราก็เป็นตัวรู้เช่นเดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็หลง ช่วงไหนลูกหลานไม่มาเยี่ยมอะไรเงี้ยใจเราก็ไม่สบายใจบางทีก็มายศมีศรัทธาหรือยัง เป็นสัญญาณหนึ่งนะเห็นโลกนี้เป็นของน่ากลัวเป็นภัย บางคนก็เห็นโลกนี้เป็นของน่าเบื่อเรื่องลักษณะของโลกนั้นมัน ประเภทมีลาภแล้วตัวอารมณ์เป็นสมถะ เป็นสมถะกรรมฐาน สติไม่ได้แปลว่ากำหนดสติแปลว่าความระลึกได้ จริงๆจะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสติมันไม่ได้เกิดจากความจงใจให้เกิด ถ้าอยากให้เกิดมันจะไม่เกิดเลย เพราะความอยากนั่นแหละเป็นศัตรูของสติ จะเดินจงกรมก็ได้จะรู้อิริยาบถสี่ก็ได้ จะดูเวทนาอย่างท่านโกเอนก้าก็ได้ท่านเกาหลีไม่ดีนะไม่ใช่ท่านไม่เก่งนะแต่เราก็เลยเรียน เลยสนใจไปหาท่านท่านสอนให้ดูจิตตัวเองสภาวะทั้งหลายก็หมุนจีจีจีอยู่นี่ทั้งวัน เราหัดดูไปเรื่อยๆดูเพื่ออะไรเพื่อให้เห็นความจริงว่าสภาวะทั้งหลายทั้งปวงนั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปทั้งสิ้น น้อยนะคนที่รู้สึกตัวในโลกนี้มีน้อยเต็มทีเลย
แท้จริงมันก็เป็นสมองมันคิดเอง มันก็ได้แค่สงบไม่ตื่นจิตไม่ตื่น พอรู้สึกสัมผัสปั๊บเนี่ยพอรู้สึกปั๊บจิตมันจะดีดตัวออกมาเป็นผู้รู้ทันทีเลย มันจึงจะเป็นวิปัสสนาวิปัสสนาคือการรู้ดูแล้วก็เห็น เห็นกายที่มันเคลื่อนไหว เกิดปัญหาโอ้ไม่ใช่ที่เราติดแต่ความหลงไม่เกิดความอยาก เกิดมาแล้วเนี่ยติดแล้ว ความคิดความหลงความอยากปัญหาในใจเราเนี่ยไม่ถูกใจเนี่ยเราไม่รู้จักธรรมชาติที่มันปรากฏ แต่เราที่เลิกไปยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น ว่าอนัตตาอ๋อเห็นชัดหลงกลัวเราจะเพ่งกลัวมันจะผิดเออไอ้ตัวอนาคตทำไมความหลงมันหลงมาที่ตรงนี้ มันต้องกล้ากล้าอย่างเงี้ยมันหลงที่ก็รู้ ถ้าเกิดดึงกลับ มันเป็นไปได้ไหมในการเดินไปแล้วดึงกลับมาข้างหน้า ก็รู้ความรู้ ที่เรามันเดินไปข้างหน้าเกิด ก็ไม่ใช่จิตเดิน หลงจิตเดินไปข้างหน้า
ไงมั่งขาหักเหรอ
ในจิตที่ปัจจุบันที่รู้สึกมันก็เป็นของปัญญา
อืม โอ้ มันจะพอไหมเนี่ยกะละมังเล็กเหลือเกิน
คนยืนนั่งอยู่โต๊ะนั่งเฉยๆมันก็เลยมันจะได้เรื่อง ก็รู้นะถึงนอนป่วย กระดิกนิ้วไม่ได้เลยขยับตัวไม่ได้เลยก็ยังมีลมหายใจ มีการเคลื่อนไหวเวลาหายใจอยู่นี่
โอ้ยไม่พอคลุก เอาหม้อใหญ่มาเลย
พอรู้ตามก่อน
มันจะไม่เข้ากันมันก็จะไม่อร่อย
โอ้อะไรนะ
มะนาวสักหน่อย
สโลแกนนะแต่ดูแล้วก็ไม่มีเพราะมากขอโทษที เราอดทนกันไปนะ ก็อยากเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเราไม่รู้ความตายเรื่องความทุกข์ก็ย่อมไม่ใช่ เรื่องความตายไงพูดเรื่องความตายไม่ยึดติดเลยนะ ทุกวันนี้พยายามอยู่แบบเฉยๆอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยมันไปที่ปล่อยมันที่เราจะเหลืออะไรที่น้อยมาก เราเรียกว่าสัญญา สัญญาขันธ์สัญญาแปลว่าอะไรนะ การจำได้หมายรู้การจำได้ รู้ไม่เป็น แล้วก็มีขันธ์หนึ่งอะไรวิญญาณขันธ์
โอ้โหนี่มันกำลังลงเนี่ย